กินาปทากินานิกตวานรพันตันเตปทากิเนติอาภาราชาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหสสหสาเพหิยาเปวิสุนังโอโหนโตเยเทวาสมิงคาเนอติคตาติกายุกาสดาโหตุสุขิตาโหตุสัพพนานาคันตุสัพพสัตตานังลาคันตุชินสาสนังยากาติปาทนาเต เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาอานังทันตุสัทธายาสีลังลคันตุสัพพทาภาวนามิตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตาสาเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังวรัง อาระหันตานันจเตเสนาราคังพันธานิสัพพโส ตุสัพบังสุมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรัง
อุทิศส่วนกุศลแด่ บรรพบุรุษของข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือนนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย อำนาจบุญกุศล จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า ถวายไว้ก่อน
ใส่ไหมเงิน พกเงินมันทำไมเนี่ยจะใส่ไหมล่ะ พี่อะ <laughs> นึกว่าแต่ อ๋อ นี่ไงพ่อผมไปนะ
มาเลยใครเตรียม เอามา
มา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 หลายคนเลย
เอาเอาอันเดียวก็พอแล้วเพราะว่าองค์ข้างหลังจะมองหน้า อั่งเปา โตเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ย
เจอเพื่อนแล้วละลินเนี่ย
มีอาหารด้วยใช่ไหมอาหารเช้า อาหารเช้า สังฆทานเหมือนเดิม หมด รถตู้หมดน่าจะหมด อันนี้อะไร โน่น โน่น อ่ะ โอเค ได้ ปากกาใคร ไหวเดินมาเลย อืม อืม อ่า สั้นๆสี่หัวข้อ ประกอบด้วย ขันติ สัจจะวิริยะและปัญญา ขันติคืออะไร ขันติคือความอดทน นะอดทนอดกลั้นต่อ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบตัวเรา นะต้องมีความอดทน ขันติสัจจะ สัจจะคืออะไรสัจจะก็คือความจริงใจจริงจัง จริงจังในการ ที่จะทำงานจริงใจในการที่จะอยู่ร่วมกัน ถ้ามีความจริงใจแล้วก็จะเกิดความสุข
รถ รถเอา
ขันติสัจจะวิริยะก็คือความเพียร
สองนั่งยืนริมนี่
เพียรขยันหมั่นเพียร ในการทำหน้าที่การงานของตัวเอง ไม่ปล่อย เป็นธุระของคนอื่น และก็สุดท้ายก็คือปัญญา ทุกอย่างที่ว่ามานี้นะคือขันติสัจจะวิริยะนะ ต้องปฏิบัติให้ประกอบด้วยปัญญานะต้องใช้ปัญญาในการดำเนิน นะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานต่างๆก็ต้องประกอบด้วยปัญญา อย่างเช่นที่ญาติโยมทั้งหลายทำในวันนี้ทำบุญในวันนี้หรือว่าทำบุญทุกเดือน เรียกว่าทำบุญประกอบด้วยปัญญา นะเห็นว่าวัดผ่องพลอยมีพระเณรเยอะ ก็ทำบุญถวายข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุง ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในครัว นี่เขาเรียกว่าทำบุญประกอบด้วยปัญญา นะ ดังนั้นแล้วการดำเนินงานต่างๆก็ต้องประกอบด้วยปัญญา ถ้าขาดซึ่งปัญญาแล้วมันก็เป็นเส้นผมบังภูเขา นะ แล้วก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมนะทุกท่าน มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
ตั้งใจกรุวดน้ำรับพรยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา เตโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัน สุขีเท ขายุโก
วิชโยโหอิจยาสุชยมังคะเรอัมปราชิตบัลลัง ปทาริบุงคะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอังกัมปันโตปโมนตติสุนังกาตังสุมังคลัง สุขโนสุโมโหนโตจะสุเยนตังพระมจาริสุปทานกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง ปทากินัง มโนกัมมังปเนเตเตปทากินาปทากินานิกันตวานรพันตันเตน อันดากิเนน
โอ้พ่อต่องนรินทร์เขาเก่งนะสวดมนต์นะ